สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุนไพรไทยบ้านนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสรรพคุณของต้นโทงเทงค่ะ สรรพคุณของต้นโทงเทงนะคะ หนึ่ง ทั้งต้นและผลมีรสขม เป็นยาเย็นออกฤทธิ์ต่อปอดและตับ ใช้เป็นยาขับความชื้นในร่างกาย แก้ไข้ตัวร้อน แก้อาการร้อนในไอร้อน กระหายน้ำวิเศษ สอง ทั้งต้นและผลมีสรรพคุณเป็นยาขับเสมหะ สาม ทั้งต้นใช้เป็นยาแก้คางทูม ด้วยการใช้โทงเทงและหูปลาช่อน อย่างละ สามสิบห้ากรัม นำมาต้มกับน้ำรับประทาน สี่ จากตำราระบุว่าโรคช่องปากอักเสบ ลิ้นอักเสบ น้ำปัสสาวะเป็นสีเหลือง ให้ใช้โทงเทง อิงถิ่น และชะเอม อย่างละสองสลึง นำมาต้มกับน้ำ ห้า ช่วยแก้อาการเจ็บคอ คออักเสบ รักษาต่อมทอนซิลอักเสบ ด้วยการใช้ทั้งต้นนำมาตำละลายกับเหล้า เอาสำลีชุบน้ำ อมไว้ข้างๆแก้ม แล้วค่อยๆกลืนน้ำยาผ่านลำคอทีละน้อย แต่สำหรับท่านที่ไม่ดื่มสุรา จะใช้น้ำส้มสายชูแทนก็ได้ผลเช่นกันค่ะ หก ใช้เป็นยารักษาหลอดลมอักเสบ ด้วยการใช้โทงเทงหนัก ห้าร้อย กรัม นำมาต้มกับน้ำ สาม ลิตร โดยต้มจนเหลือ ห้าร้อย ซีซี ผสมกับน้ำตาลเล็กน้อย ใช้รับประทานครั้งละ ห้าสิบ ซีซี วันละ สาม ครั้งหลังอาหารติดต่อกันเป็นเวลา สิบ วัน เจ็ด ตำรายาจีนระบุว่าสามารถใช้โทงเทงเป็นยารักษาหลอดลมอักเสบอย่างแรง ไอและหอบได้ โดยใช้โทงเทงผสมกับเปลือกส้มจีนแห้ง อย่างละสองสลึง นำมาต้มกับน้ำกินก็จะหาย แปด จากตำรายาจีนระบุว่าโทงเทงมีสรรพคุณเป็นยารักษาหลอดอาหารอักเสบอย่างแรง จนคอบวมแดงกับเป็นแผลเน่าและเป็นฝี เก้า ทั้งต้นสดนำมาตำคั้นเอาน้ำเล็กน้อยละลายกับเหล้า ชุบสำลีอมไว้ข้างแก้มแล้วค่อยๆกลืนน้ำยาผ่านลำคอทีละน้อย เป็นยาแก้ฝีในคอ พิษฝีขึ้นในคอ สิบ ทั้งต้นและผลใช้เป็นยาแก้ฝีในปอด สิบเอ็ด ทั้งต้น ตำรายาพื้นบ้านจะใช้ทั้งต้นนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ท้องเสีย สิบสอง ทั้งต้นและผลมีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะช่วยแก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบ สิบสาม ทั้งต้นและผลช่วยแก้ตานซางในเด็ก ดีซ่าน ตับอักเสบ ถุงน้ำดีอักเสบ จากการใช้ทั้งต้นเป็นยาแก้ดีซ่าน ด้วยการใช้โทงเทง สามสิบห้ากรัม นำมาต้มกับน้ำแบ่งรับประทานวันละสามครั้งติดต่อกันเป็นเวลา ห้าถึงสิบ วัน สิบสี่ ทั้งต้นสดใช้ภายนอก นำมาตำพอกรักษาฝีหนอง ฝีอักเสบ มีพิษ ผดผื่นคัน หรือถ้ามีแผลด้วยก็ต้มเอาน้ำล้างแผล สิบห้า ต้นสดนำมาตำละลายกับน้ำหรือเหล้าใช้เป็นยาทาแก้พิษฝี แก้ฟกบวมอักเสบ ทำให้เย็น ข้อควรระวังสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทาน กลีบเลี้ยงของต้นโทงเทงมีสารพิษก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร ในช่วง หนึ่งถึงห้า วันแรกเมื่อรับประทานแล้วอาจมีอาการเวียนศีรษะนอนไม่หลับ หลังจากนั้นอาการเหล่านี้จะหายไปเอง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ